สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวสภาพอากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคมนะครับ ช่วงบ่าย สำหรับข่าวประจำวันนะครับ คาดว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ลมเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ คาดการณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าครับ ช่วงวันที่ สามสิบ ถึง สาม กุมภาพันธ์นะครับ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า ลมเป็นลมทิศตะวันออกนะครับ มีความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิจะสูงขึ้น สามถึงห้า องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาครับ ส่วนช่วงวันที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์นะครับ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะครับ ลมเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับ ก็จบไปแล้วครับกับการรายงานข่าวสภาพอากาศนะครับ ในช่วงวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ ขอพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เนื่องจากมีอากาศเปลี่ยนแปลง ระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศแห้งครับ รวมทั้งระวังเรื่องการสัญจรนะครับ ผ่านบริเวณที่มีหมอกด้วย ส่วนช่วงวันที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์นะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เนื่องจากที่มีอากาศหนาวเย็นลงนะครับ รวมทั้งระมัดระวังอันตรายจากอัคคีภัยด้วยครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและมีลมแรงครับผม ขอบคุณครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน